สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF ศูนย์ เจ็ด เก้า จะเป็นเสื้อดอกไม้หกเหลี่ยมต่อดอกนะคะ อี พี นี้เราจะถักกันเป็น อี พี เจ็ด แล้วค่ะ อี พี เจ็ด นะคะ เรามาดูตรงที่เป็นดอกสีส้ม มันจะเป็นการปิดงานตรงช่วงตรงนี้เป็นคอนะคะ แล้วก็ช่วงปลายแขน คอกับแขนตรงนี้ อันนี้เป็นดอกเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นดอกเดียวกันเพื่อเชื่อมปิดงานให้เสื้อเป็นเป็นตัวเสื้อออกมาเลย ทีนี้ตามแบบเนี่ยค่ะ ถ้าลายของเราเป็นลายที่เวลาเราต่อแล้วไม่มีตัวกีบเกินนะคะ ตรงนี้เราสามารถใช้ดอกเต็มได้ แต่ทีนี้ลายที่เราใช้ถูอยู่นี่นะคะ เป็นรหัส MF ศูนย์ เจ็ด เก้า ตัวนี้มันจะมีกีบเกิน เพราะฉะนั้นพี่เมย์มีปรับอยู่สองดอก ดอกนี้กับดอกนี้จะใช้ดอกตัดมุมในการต่อค่ะ แถวที่จะสาธิตอยู่นี้เป็นแถวที่ห้าของตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อเวลาเรานับนะคะ แถวหนึ่งเราจะอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นแถวชายเสื้อนะ แถวหนึ่ง แถวสอง แถวสาม แถวที่สี่เป็นแถวคอ แล้วก็แถวที่ห้า แถวที่ห้าคือแถวนี้ ดอกที่พี่จะสาธิตอยู่สองดอก ดอกแรกเป็นตัวเชื่อมแขน อันนี้นะคะ หน้ากับหลังแบ่งคนละครึ่ง แล้วก็อีกดอกหนึ่งเป็นตัวเชื่อมคอ หน้ากับหลังแบ่งคนละครึ่ง เพื่อให้ออกมาเป็นตัวเสื้อแบบนี้ หลังจากที่เราได้ตัวเสื้อแบบนี้เสร็จแล้วให้เราลองใส่ เพราะว่าคอเสื้อมันจะค่อนข้างกว้าง ตอนนี้พี่ทำแล้วหนึ่งข้างนะคะ ข้างซ้ายข้างขวาทำเหมือนกันนะคะ เพียงแค่มันต้องกลับด้านเท่านั้นเอง กลับด้านก็คือพลิกไปอีกด้านหนึ่งแล้วงานคุณจะเหมือนเดิม นี่นะคะ ดอกนี้กับดอกนี้ จุดที่เติมให้คุณวางงานแบบนี้แล้วคุณจะเห็นค่ะ ดอกนี้เป็นดอกคอนะคะ ดอกคอต่อออกมาแบบนี้นะ นี่เป็นดอกแขน หลังจากต่อออกมาแล้ว คุณก็จะได้หน้าตาสมบูรณ์ออกมาแบบนี้ คอเสื้อจะค่อนข้างกว้าง ให้คุณลองใส่ แล้ว อี พี ต่อไปเราจะมาถักเก็บคอเสื้อขึ้นมา มาดูวิธีถัก ดอกนี้ค่ะ ดอกนี้ดอกใช้ดอกเต็มนะคะ ดอกนี้ใช้ดอกตัดมุม ตัดมุมแบบไหน ตัดมุมแบบนี้ แบบที่เราหักคอ เรามาดูตำแหน่งที่เราจะปิดงานตรงแขนนะคะ อันนี้ปลายแขนนะ ให้เราเช็คงานก่อน ดอกนี้นะคะ จะต้องถูกต่อ นี่นะคะ อย่าลืมนะ ต้องถูกต่อแบบนี้ก่อน ถึงจะต่อปลายแขนได้ จุดที่เราจะต่อปลายแขน มันจะต่อเพื่อปิดมุมนี้นะคะ ด้านที่มันจะต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ด้าน เวลาเราวางดอกวางให้ดีนะคะ ตรงนี้ จุดที่เราต่อปลายแขนหลังจากที่ต่อเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะมันจะมีอยู่มุมนึงเกินออกมา แล้วเดี๋ยวเราค่อยเก็บปลายแขนทีหลังนะคะแขนมันจะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นเว้าเข้า เรามาดูตัวนี้ มุมที่ถูกต่อสี่มุมนะ คลี่ปลายแขนออกมา นะคะมันจะมีจุดแหลมอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นจุดที่มันจะเชื่อมต่อด้านที่หนึ่ง ด้านสองด้านสามด้านสี่ สองด้านไม่ถูกต่อนะคะด้านห้าด้านหกมีหนึ่งกีบไม่ถูกต่อ เวลาวางงานวางให้ดีค่ะ แล้วเรามาดูงานเราที่เราจะจะต่อ จุดที่ต่อ เริ่มด้านนี้ ชิ้นงานหนึ่งด้านที่ไม่ถูกต่อ ก็คือด้านนี้นะคะถักกีบออกมาหน้าตาแบบนี้ก่อน แล้วเช็คงาน จับสองอันนี้ไว้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า เชื่อมต่อเหมือนเดิมที่เราเคยต่อเลยค่ะแต่ว่าวางงานให้ถูก อันนี้เป็นโซ่สอง แล้วเราก็จับกีบที่เราจะต่อ แทงดึงผ่าน ต่อวนเลยค่ะสี่ด้าน วางงานให้ถูกวางมุมให้ถูกแล้วที่เหลือคุณถักต่อได้เลย ตรงนี้ต้องสามนะคะ ถ้าเวลาต่อเป็นโซ่ห้าก็ต่อโซ่สองแล้วดึงผ่าน อันนี้ต่อสองจุดละ ต่อวนมาค่ะด้านหนึ่ง ด้านสองสามแล้วก็ด้านที่สี่ ดอกที่หนึ่งนะคะตรงที่อยู่ริมแขนเราก็จะต่อวนมา ตรงด้านที่หนึ่งวนด้านที่สองวนด้านที่สามอันนี้เป็นด้านที่สี่วิธีต่อจะเหมือนกันหมดนะคะ เราต้องเชื่อมต่อกีบตัวมันเองก่อน วิธีเชื่อมก็โซ่ห้าพลิกกลับ แล้วก็แทงถ้าเราถักต่อมาตั้งแต่ตอนต้นนะคะถึงตรงเนี้ยเราจะต่อได้แล้วค่ะ นะคะแล้วก็โซ่สี่ มือซ้ายจะเป็นตัวหาห่วงนะคะ ถ้าเชื่อมโซ่เก้าก็ใช้โซ่สี่ดึงผ่านแล้วก็ถักอีกสี่โซ่ เราอย่าลืมเชื่อมตรงนี้ โซ่สอง ดึงผ่านแล้วก็โซ่สอง double crochet ถ้าเป็นดอกไม่ตัดมุมนะคะเราก็จะถักปกติ แขนเสื้อนะคะ ถ้าไม่ต้องการให้เป็นหยักคุณจะใช้ดอกตัดมุมในการต่อก็ได้ ของพี่จะใช้ดอกแหลมในการต่อ แล้วเดี๋ยวจะถักลบมุมค่ะ ถักลบมุมโดยที่เก็บริมไปด้วยนะคะ สาม สี่ ห้า อันนี้เป็นด้านสุดท้ายแล้วนะ เราก็ถักวนมา อย่าลืมว่าตรงนี้ต้องมีสามหลัก โซ่ห้า ถักวนมาแล้วงานจะไปปิดเอาตรงดอกแรกนะคะ ตรงนี้ก็ลงมาทั้งหมดแปดตัว ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปดแทง แล้วเราก็รวบ ซิงเกิล วิธีจบงานนะคะ แทงดึงผ่านวนมา แล้วเดี๋ยวเราเชื่อมเชื่อมแล้วก็ปิดค่ะ อันนี้ปิดมุมแขน อีกหนึ่งดอกที่จะต้องทำก็คือเป็นดอกตัดมุมนะคะ เราจะไปปิดงานตรงคอ ตรงนี้ก็เป็นโซ่ห้า เชื่อมต่อตัวมันเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โซ่เก้า แทง ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง ปิดงานค่ะ งานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นปลายแขน ปลายแขนมันจะมีดอกที่มันแหลมออกมา นี่นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นครึ่ง แบบนี้ เดี๋ยวเราจะถักเก็บริมแขนอีกทีนึง ทีนี้แขนตรงนี้ค่ะ ถ้ามันแคบไปนะคะ ถ้ามันแคบไป ถ้าคุณต้องการจะขยายแขน คุณจะต้องเพิ่มอีกหนึ่งแถวนะคะ ถึงจะทำคอ อันนี้เป็นแถวที่ห้า คุณจะต้องมีทั้งหมดหกแถว ตัวนี้มันถึงจะกางออกไปได้นะคะ ดอกต่อไปจะเป็นดอกตรงนี้ ดอกเก็บหัวไหล่ สี่ด้านเหมือนกัน นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกหนึ่งด้านอยู่ตรงนี้จะเป็นด้านที่ตัดมุมค่ะ ต่อไปเป็นดอกที่เราจะใช้เก็บตรงริมคอนะคะ ลักษณะของดอกจะเป็นดอกตัดมุม ถ้าเป็นดอกตัดมุมนะคะ ดอกกลีบสุดท้ายตรงนี้ กลีบสุดท้ายตรงนี้จะสั้นกว่ากลีบอื่นนะคะ โซ่ที่พี่ขึ้น ตรงนี้เป็นโซ่สอง สองแล้วก็ต่อด้วยโซ่ห้านะคะ ตอนที่ถักกลับวนกลับมามันจะมีแค่หกหลัก สั้นกว่าแบบอื่นแบบนี้นะ แล้วกลีบนี้ จะลบมุมออกไปสองช่อง วิธีลบมุมเหมือนกับตอนที่เราถักคอเสื้อค่ะ โซ่หนึ่ง แทงลงไปที่ตัวมันนะ ถัก double crochet แทงลงตรงตัวจุดเชื่อมต่อ ถัก double crochet ในช่องโซ่ถัก double crochet ลบมุมออกไปสอง ปกติตรงนี้จะต้องมีสี่นะคะ มีสี่ช่อง ขึ้นด้วยโซ่สอง แล้วเราจะต่อ ไปดูจุดที่เราจะ ต่อเพื่อปิดงานตรงหัวไหล่ เราจะต่อเพื่อ ปิดตรงช่วงหัวไหล่นะคะ หลังจากที่ปิดแล้วงานออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ มันจะมีตรงที่ด้านตัดมุมจะเป็นแบบนี้นะคะ จุดที่เชื่อมต่อ หนึ่ง สอง สามนะคะ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ด้าน ด้านที่ไม่ถูกต่อก็คือด้านที่เป็นกลีบสั้น สองมุม ดอกมันเป็นดอกหกมุมนะคะ ต่อไปสี่เหลือสอง สองจะเป็นตัวที่เราตัดหมดเลย ตัดให้เป็นเส้นตรง เพื่อเวลาตรงที่เป็นหัวไหล่ มันจะไม่มีกลีบยาวเกินออกมา ด้านซ้ายและด้านขวาของเสื้อจะต่อเหมือนกัน ถ้าคุณต่อนะคะ พลิกด้านนี้ พออีกฝั่งหนึ่งกลับมา มันจะวนมาเป็นด้านนี้ มันเป็นด้านเดียวกันค่ะ วิธีต่อ หันด้านนี้เข้าหาตัวเรา ด้านเปิดเนี่ยค่ะ อันนี้ด้านที่เป็นมุมแขน หันด้านเปิดสองอันแบบนี้เข้าหาเรา พี่จะเริ่มต่อจากมุมด้านนี้นะคะ ด้านหลัง เวลาเราต่อเราจะต้องหันด้านผิดของงาน ชนกันแล้วงานที่เราต่ออยู่จะเป็นด้านถูก ตรงนี้เป็นดอกเรา จุดที่เชื่อมต่อ งานประกบกันอยู่แบบนี้นะคะ ดึงออกมา มุมที่ไม่ถูกต่อก็คือมุมที่อยู่ตรงต้นคอ วางงานให้ถูกแล้วถักวนได้เลยค่ะ โซ่สอง double crochet โซ่สอง แทงดึงผ่าน โซ่สอง ถักวนตามผังลาย ถ้าเราเข้ามุมถูกนะคะ งานเราออกมา มันจะต่อเหมือนกัน ถักวนมา วนตามลายนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีลบมุมค่ะ เราจะถักต่อดอกวนตามลายมานะคะสี่ด้านด้านหนึ่งสองสามสี่จนมาถึงด้านสุดท้ายด้านที่เป็นด้านตัดมุมค่ะ ด้านตัดมุม หลังจากที่ตรงนี้เป็น double crochet นะคะโซ่เชื่อมต่อโซ่สอง ปกติถ้าเราถักต่อมันจะต้องเป็น double crochet นะคะเราจบด้วยซิงเกิล พอซิงเกิลเสร็จแล้วนะตรงตัวสุดท้ายตรงนี้ ดึงผ่าน ขึ้นด้วยโซ่สาม ตรงกีบจะถักเหมือนเดิม ถักกีบให้ครบสามแถว มุมตรงนี้จะหายไปนะคะ จะหายไปสองปกติมุมมันจะต้องเหลือแบบเนี้ย ตัวที่แปด รวบ ซิงเกิล งานมันจะถักวนมาจนมาถึงตัวกีบสั้น กีบสั้นหลักแรกรวบ ถัก double crochet ขึ้นไปค่ะ ตัดมุมนะคะ ก่อนที่เราจะตัดมุมเราจะชนกีบก่อน ตรงนี้มันเป็นรอยแหว่งชนกีบค่ะโซ่ห้า โซ่ห้าเชื่อมต่อฝั่งทางนี้ ดึงผ่านโซ่หนึ่งพลิกกลับ ถัก single crochet วนมาทั้งหมด ห้าตัวตัดมุมค่ะ แล้วรวบตรงนี้ single single ตัวที่สอง ซิงเกิลตัวที่สาม ตัวที่สี่จะลงตรงหลักเนี่ยค่ะ ซิงเกิล แล้วถักกีบตรงนี้ให้ครบสาม ขึ้นด้วยโซ่สาม ถัก double crochet วนลงมา หลักสุดท้ายนะคะ หลักสุดท้ายรวบ ตรงนี้เป็น ซิงเกิล เชื่อมต่อค่ะ เพื่อปิดงาน กีบนี้นะคะครบสามแล้วเราก็แทงแล้วดึงผ่านขึ้นมา วิธีถักตัดมุมตรงนี้นะคะ เราจะเอาไปใช้ถักชายเสื้อก็ได้ หลังกรณีที่เราไม่ต้องการให้ชายเสื้อเป็นชายหยัก พอตัดมุมเสร็จแล้วเชื่อมโยงค่ะ มันจะเชื่อมกับจุดนี้ เอามือจับ แล้วพลิกกลับมา แทง ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง ตัดมุมค่ะ ซิงเกิลลงไป ซิงเกิลลงไปในช่องโซ่ที่เราโยงเนี่ยค่ะ ห้าตัว แทง ดึงผ่าน ล็อกโซ่ แล้วตัดใหม่ได้เลย ทีนี้พอเราถักเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้เป็นเสื้อที่มีคอเสื้อออกมาแบบนี้ คอเสื้อที่ได้ อันนี้จะเป็นคอเสื้อกว้างนะคะ ให้เราลองใส่ดูเพื่อเช็คตรงนี้ค่ะ เพื่อเช็คตรงความกว้างของแขน ถ้าเรารีดนะคะ ลายมันจะสามารถยืดออกมา ถ้าวัดความสูงของพี่จะได้ทั้งหมด ตรงนี้นะคะ ถ้ารอบแขนจะได้สามสิบเซน ตรงรักแร้เราสามารถถักเพิ่มได้อีก โดยการที่ถักเพิ่มฐานคอ อี พี ต่อไปนะคะ พี่เมย์จะสาธิตวิธีการถักเพิ่มฐานคอ หลังจากที่เราถักต่อแขนแล้วก็ต่อคอเสื้อแล้วนะคะ งานเราออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตรงคอเสื้อจะเป็นตัวตัด มุมนี้จะเป็นมุมเฉียง แล้วก็ดอกที่เราเพิ่งต่อเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นมุมตัดเหมือนกัน อี พี ต่อไปนะคะ เราจะเก็บคอเสื้อ เก็บแขนเสื้อ ต่อชายเสื้อตามความยาว ความยาวเวลาเราวัดนะคะ ให้เราวัดจากหัวไหล่ลงไปถึงชายเสื้อเรา เสื้อตัวนี้ยาวประมาณเลยสะโพกบนลงมานิดนึงค่ะจะสวยนะคะ ข้อมูลของเสื้อตัวนี้และช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์ อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube ช่องพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ